คุณภัทรพรก็สวัสดีทักทายพี่จีจีซูนะคะพี่จีซูก็สวัสดีทักทายคุณสายชนนะคะคุณสายขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะป้าโอ ชื่อชื่อจริงชื่อจริงนามสกุลอะไรเนาะเดินอยากอ่านยาวๆเนาะ ขอบคุณนะคะถ้าเขียนถ่ายนะคะ ถ้าไม่เป็นไม่ว่างก็ไม่เป็นไรก็คิดถึงเหมือนเดิมค่ะคิดถึงเหมือนเดิมพี่ๆทุกคนนะคะ หายสนุกเลย <laughs> ยังมีคำนี้ให้เราอีกนะยังอุทานคำนี้ให้เราได้ยินอีกนะ <laughs> ไม่ไม่แม้เหมือนย่างมาสั่นคุณไล่ถามกีซูก็บอกว่าสวัสดีทักทายค่ะพี่กีซูสวัสดีทักทายคุณธนพรนะคะสวัสดีค่ะคุณสายันก็กอนเดอร์จ้าพี่ จ้าปิดเลยค่ะปิดเลยค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะที่แวะมาให้กำลังใจนะคะพี่ชายนะคะอีกท่านหนึ่งขึ้นโปรไฟล์ใหม่เลย คุณพี่ซูจิจีซูก็สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ เอาจีซูมาแทนนะคะโอ้ยยินดีค่ะยินดียินดีด้วยนะคะ แม่หนูรักก็ไปส่งที่รถนะคะคุณแม่เดินไปส่งที่รถค่ะคุณแม่หนูรัก อ่าป่าเริ่มเริ่มเตรียมเนาะเริ่มเตรียมแล้วก็เกิดแบบภัยแล้งค่ะภัยแล้งเขาเหมือนกับว่าฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลนาทีรถค่ะ รถรถทุกช่องเลยค่ะ <laughs> รถทุกช่องเลยค่ะ ท้องขยายแล้วท้องขยายแล้วคนที่กินเยอะอืม แต่ก่อนกินแต่แต่ก่อนกินไม่เยอะนะแต่ก่อนนะไปอยู่เยอรมันนะตัวเล็กๆเอง แม่เดิน สวัสดีค่ะแม่เดือนกำลังรับชมสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะพี่สวรรค์ผิวทองสวัสดีครับ เป็นยังไงพี่ไม่เห็นหน้าตั้งนานสบายดีนะรักรักคิดถึงคิดถึงไปเรื่อยๆเดินกำลังหาเนื้ออยู่เจ้าเดี๋ยวจะร้องเพลงให้พี่ฟังอีกท่านหนึ่งกำลังรับชมอยู่ค่ะว่างก็แวะพูดคุยได้นะคะพี่เอื้องนะคะเป็น เป็นกำลังมองดูอ่าผู้เพื่อนมาเยือนเนาะบนข้างบนนั่นไหลไหลไหลมาอยู่แต่ก็เลยมองเออเพราะว่าเพื่อนเพื่อนก็เลยแลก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 กันเนาะแลกแลกกัน ก็ม่วนไปเกี่ยวเขาม่วนหลายๆคนอ่ะเพราะว่าแต่ก่อนเดิน <laughs> สีชมไม่สีชมพูอ่ะโอสีชมพูปลูกใจหนู มองนี่เตือน คุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะที่แวะมาพูดคุยทักทายแม่หนูรักก็บอกแม่เดินมาจ้าใช่ไหมคะโอ้ยอย่าลืมร่มนะแม่วันนี้เมื่อวันก่อนเมื่อวันก่อน เดินหาข้าวให้แม่ทานประมาณอ่ะประมาณสักหกโมงแล้วแหละก่อนก่อนขึ้นไลน์นี่แหละ อีกท่านหนึ่งก็กำลังไปละ มาพี่แต่ขยับเข้าละแต่ <laughs> จะหันพูดภาษาเหนือแล้ว เนาะ ใส่ถั่วสดๆแล้วก็ใส่ มะขามเปียก ฮอนแนมนี่แหละไวๆค่ะ <laughs> จะลงแขกเกี่ยวว่าแม่เนาะ ถ้าลงลงแขกเกี่ยวเขาก็จะแบบเสร็จเร็วสินะเสร็จเร็วแบบ อ่า คือการเป็น <laughs> คุณแม่พามีก็บอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีทักทายคุณจีซูนะคะ คุณวิมลมาศก็สวัสดีทักทายยุพินเนาะ คุณแม่นรักก็สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เนี่ยค่ะเวลาก็ยังเหลืออีกเยอะ แต่ก่อน <laughs> เวลาของเรานะลบออกลบออก ไม่รู้จะลบไปไหนนักหนาสวัสดีทักทายคุณยุพินด้วยนะคะ คุณยุพินจุลาเนาะ ฟ้ามืดค่ะฟ้ามืดของเดินก็มืดทั้งวันคุณสายชนรับชมอยู่จังหวัดไหนคะ คุณแม่ประนอมก็บอกว่าสวัสดีจ้าคุณสายชน ซื้อมาใหม่นะนี่รองเท้านี่ อือหือ ผ่านแล้วจ้าโอ้มีแต่บัณฑิตเนาะแม่สองท่านเนาะสองท่าน บางทีก็ตื่นเช้ามาทำเสร็จออเดอร์เสร็จ เจ็ดโมงทานทานข้าวแล้ว อ่ะดูดีขึ้นนะดูดีขึ้นพี่เปิดปิดร้านตั้งแต่หกโมงสองวันแหละ ค่ะ ใช่ไหมคะบ๊ายบายนะคะแม่หนูรักบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายแล้วกลับบ้านแล้วโอ้ยไอ้เจ้าตัวเล็กเปิดเปิดประตูไว้แล้วยุงก็ขออนุญาตปิดก่อนหน่อยเนาะนี่ น่าจะอยู่ไม่ไกลกันไม่ใกล้กันเนาะ แถบแถบไหนเนาะ บอกมาได้จ้าเป็นว่า อ่านาทีรถค่ะ รถรถทุกช่องเลยค่ะ <laughs> รถทุกช่องเลยค่ะมีร้านหนึ่งที่เขาแบบเขาตั้งอยู่ติดฉาติดแม่น้ำติดทะเลเนาะจะเป็นร้านแบบกระต๊อบอ่ะอร่อยอร่อย ไปที่ไรมีร้านหนึ่งที่เขาแบบเขาตั้งอยู่ติดฉาติดแม่น้ำติดทะเลเนาะจะเป็นร้านแบบกระต๊อบอ่ะอร่อยอร่อย ไปที่ไรคุณปรื้นนะเพื่อน ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะคุณพี่กีซูก็ สวัสดีค่ะคุณบุญยังนะคะคุณบุญยังรับชมยุง กัดแขนไม่อายไม่อายเพื่อนเลย ขอบคุณนะคะนี่ <laughs> ว่าจะไม่ ตอนนี้ก็ไม่เห็นเพื่อนนานแล้วเนาะน่าจะผ่านแล้วแหละ น่าจะผ่านแล้วแหละไม่เห็นเพื่อนนานแล้ว แม่เดือนก็อยู่เชียงใหม่เนาะ พ่อโอก็บอกว่า พ่อโอวิมลวิมลมาศพุ่มไม้ค่ะจากสุพรรณ เพราะอย่าง คุณธนพร คุณพี่คุณพี่จีซูบอกว่ายายต้องมีคนดูแลเนาะ ทีนี้ เขาแบบเขาไม่ปล่อยน้องออกนอกบ้านอ่ะเขาบอกว่าปล่อยแล้วนะป้าปล่อยแล้วเขาร้องเข้าในบ้าน <laughs> คุณสายทองก็สวัสดีทุกคนรอบห้องนะคะ อ่า นะคะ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  <laughs> อ่านเดินอ่านไม่ออก ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาอ่าอ่าบ้านเดือนเด้อยินดีต้อนรับนะคะบ้านเดือนเด้อเป็นการ ช่วยกันนั่นสินะ ในความรู้สึกของเดือนเนาะ สมัยก่อนก็จะมีการลงแขกเกี่ยวเขาก็แล้วเร็วแล้วก็ม่วนพร้อม เพราะว่าพ่อใหญ่น่ะ เพิ่น เพิ่นอังกฤษเนาะเพิ่นไปอยู่อเมริกา วันนี้ก็ เพิ่นแม่ประนอมนามนตรีนะคะสวัสดีจ้าลูกเดือนสวัสดีค่ะคุณแม่สบายดีเนาะฝนตกไหมแม่ฝนตกไหม จะอย่าลืมแม่หนูรักอย่าลืมทวงแหนมหอเพิ่น <laughs> หอแหนมแหนมหอมันเดินเดินไปส่งกัน <laughs> สกิดสกิดนะแม่หนูรักสกิดคุณสายชนรับชมอยู่จังหวัดไหนคะ คุณแม่ประนอมก็บอกว่าสวัสดีจ้าคุณสายชน กลัวแต่ฟ้าร้องนะพี่นะกลัวแต่ฟ้าร้องนะ แล้วก็เออ เขาเรียกปลิดนะมีเรียบแม่แม่นะพี่ นั่นนะ แม่บอกว่าสวัสดีจ้ามาส่งกำลังใจให้ค่ะเป็นกำลังดูอีกท่านหนึ่งเนาะวันนี้ไปรับเพิ่นไปติดตามเพิ่นเนาะเพิ่นก็เคยมาเยี่ยม เคยมาเยี่ยมฝนตกอ๋อ ใช่ใช่บ้านเดือนก็ตกสองวันติดกันแล้วเมื่อวันนี้ก็ไม่ตกตอนตอนดึกนะแล้วก็ตอนเช้ามาตกตอนห้าผ่านค่ะแม่เพราะว่าแม่ ขยันเนาะแม่ขยันแม่ขยัน คุณจะ คุณแม่กับแม่ไปตัดยางสินะเพราะว่าไปตัดยางเขาเจ้าก็ วิกนึงเขาเจ้าก็ มีรายได้แล้วสินะเพิ่นก็เลยบ่ห่วงแต่คิดในใจหรือว่าบ้านเราก็จะตกเหมือนกัน แต่เพิ่นก็ตกมาหน่อยนึงเนาะตกมาหน่อยนึง ตกมาแล้วก็ไป เพื่อนนะแฟนจะแบบ <laughs> อะไรอะไรอย่างเงี้ย นะถ้าเห็นเธอพูดทุกวันเลยพูดกับเพื่อนในว่าอย่างนี้แหละเอ้าก็เพื่อนฉันเนาะมันก็อยากพาแต่เพื่อนยังไม่เปิด <laughs> คุณ เอ ไอ ยังไม่เปิด <laughs> ให้เยอะ บางบางบางเวลาก็จะเปิดประตูแง้มนะคะที่แม่มาพูดคุยทักทายกับน้องเดือนเด้อค่ะ วันเดือนเด้อยินดีต้อนรับนะคะ อ๋อเนาะ อาจจะเอาน้องวัวเข้าคอกแล้วเพื่อนก็อ่ามีฟาร์มเนาะมีฟาร์มมีข้าว คุณพี่จีซูก็สวัสดีท่านก่อนสนุกกันไป ฝนตกน้ำก็มานะบางบ้านบางท่านก็เฝ้าระวังน้ำนะคะ คุณวิมลมาศก็สวัสดีทักทายทุกคนนะคะสุดท้ายพี่สมพากินพาเที่ยวนะคะ บ้านพี่สมก็ฝนฝนตกเนาะตอนนี้ฝนตกเยอะเนาะฝนตกเก็บข้าวเก็บของเก็บอาหารที่เราซื้อมา โอ้ก็จะห้าทุ่มเนาะ ก็เปิดมาก็คิดว่าโอ้เพื่อนประมาณนี้หลับกันหมดแล้วแหละยังดีเนาะสวัสดีทักทายก็ยังดี ตอนนี้อยู่กับเดือน เห็นละเห็นหนึ่งดวงตานะคะเห็นหนึ่งดวงตาเพราะว่า รู้สึกว่าชื่อนี้แบบเดินต้องมานั่ง <laughs> มันจะออกไปอีกชื่อหนึ่งอะพี่อ่ะฮะแม่หอมต้มกินกับปนปาก